ช่วงเวลาจากนี้ไป ขอเชิญรับฟังรายการทิดบ้วนชวนคุยยามเย็น สนับสนุนโดยบริษัทสหายเกษตรจำกัด เครื่องหมายตราปิรามิดยึดมั่นคุณภาพ มั่นคงคุณธรรม
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพนาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับเติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร
ท่านผู้ฟังแฟนๆรายการที่เคารพครับ ท่านกำลังฟังเสียงทิดบ้วนบางประมา อดิศักดิ์บ้วนกิยาพันธ์นะครับ มาคุยกับท่านตามความประสงค์และความต้องการของแฟนๆรายการที่บอกกล่าวกันมา ว่าอยากจะให้คุยเรื่องอะไร ส่วนคนที่ยังไม่รู้จักว่าผมเป็นใครมาจากไหน นะสำหรับเด็กรุ่นใหม่ๆก็ ไปติดตามฟังคลิปเสียงทางBUAN Channel นะครับ ทาง YouTube วันที่ 13 กุมภาพันธ์ 2567 เช้าและเย็นก็จะรู้ว่าประวัติความเป็นมาของผู้พูดเนี่ย เป็นใครมาจากไหนอย่างไรนะครับ คราวนี้มาถึงคำถามแฟนรายการวันนี้บอกว่า มีความสนใจอยากจะเลี้ยงห่าน นะฮะบางท่านก็บอกว่าอยากจะเลี้ยงเป็นอาชีพบางท่านก็บอกว่าอยากจะเลี้ยง เป็นเพื่อน นะครับในสวนในฟาร์ม ก็สุดแท้แต่แล้วก็มีหลายคนบอกว่าจะเลี้ยงห่าน เอาไว้กันงู นะฮะเอาไว้กันงู <laughs> ถามว่าทำไมถึงจะเลี้ยงห่านเอาไว้กันงู นะครับก็ ท่านก็บอกว่ามีคนเขาพูด กันว่าอย่างนั้น นะฮะว่าเลี้ยงห่านแล้วสามารถที่จะ ป้องกันงูได้ นะครับ เพราะฉะนั้นจริงหรือไม่จริง เรื่องนี้ก็ต้องบอกว่า จริงครับ นะที่บอกว่าจริงเพราะว่า เพราะเหตุว่า ห่านนั้นน่ะ เป็น เขาเรียกอะไรเป็นสัตว์ที่ ส่งเสียงดังโวยวายนะฮะร้องกีบกาบกีบกาบไปหมด นะครับ ก็ปรากฏว่า เสียงมันดัง นะฮะพอเสียงมันดัง มันก็มี ลักษณะที่งูไม่ชอบ งูมันชอบอยู่ที่เงียบเงียบสงบสงบสงัดสงัดนะฮะ อันนี้ตัวอย่างอย่างบ้านผม ก็เลี้ยงห่านไว้เป็นเพื่อนคืออย่างนี้ที่บ้านมีบ่อน้ำ มีปลาแล้ว แต่ปลาเนี่ยเราจับต้องไม่ได้มันก็อย่างเก่งก็แค่ โผล่หน้ามาให้เราดูให้เราเห็นเวลาเราหว่านอาหารปลา นะครับ คราวนี้ ที่บ้านก็มีบ่อบ่อก็มีหญ้าเยอะ ก็ตัดหญ้าไม่ไหวละว่างั้นเถอะ ก็เลยเลี้ยงห่านเอาไว้กินหญ้า แล้วก็มีอาหารให้กับห่านก็เอาข้าวเปลือกผสมกับข้าวโพดซีกนะข้าวโพดที่บดเป็นป่นข้าวโพดป่นนะฮะ ก็ให้กินอีตอนให้ก็คุมไว้หน่อย เพราะว่าไม่เช่นนั้นแล้วนกก็จะมากินอาหารห่านของผมเสียหมด กลางคืนก็ต้องเก็บ นะเพราะถ้าไม่เก็บ หนูก็จะมา ป้วนเปี้ยนอยู่ใน คอกห่านโรงเรือนห่าน ปรากฏว่าต้นธูปฤาษี ซึ่งเป็นวัชพืชที่มีรากเหง้าหัวอยู่ใต้ดินเนี่ย นะโผล่มาเมื่อไรแล้วก็ห่านผมก็ฟัดเรียบเลยกินเรียบเลยนะครับอ้าวอันนั้นก็เลี้ยงไว้เป็นเพื่อน เวลาผมไปสวนเนี่ย ห่านมันรู้ครับ แค่ผมจอดปั๊บเนี่ยนะ พอผมจอด พอลงจอดปั๊บ มันร้องเรียกแล้วฮอนฮอนฮอนส่งเสียงแล้วเสียงตัวผู้กับเสียงตัวเมียก็ไม่เหมือนกันหรอก มันไม่ใช่ร้องเรียกธรรมดานะ มันบีบบังคับด้วยการที่ไปอยู่อีกฟากหนึ่งของบ่อเวลาผมไปมันจะว่ายน้ำกลับมาที่ถังอาหาร นะฮะแล้วเวลามาเนี่ยแทนที่จะตักอาหารให้กินแล้วกินไม่กินหรอก นะจะเอาหัวมาซุกซุกไซไซแถวหน้าแข้งหน้าขา นะเราก็ต้องจับนะลูบหัวจับคอจับอะไรต่ออะไรทีนี้พูดถึงการจับ เวลาเราจะจับห่านเนี่ยอย่าไปเที่ยวคว้าขาแล้วก็หิ้วไม่ได้นะครับ ขาหักเลยนะ เวลาจะจับห่านคว้าคอครับ คว้าคอหิ้วเลย บางคนบอกได้เลยคอไม่หักก็ไม่หักแล้วครับคอมันแข็งนะอ้าวคราวนี้ พูดถึงห่านเนี่ยก็เป็นสัตว์ปีกที่ต้องบอกว่าเลี้ยงง่ายไม่ซับซ้อนโตเร็ว ใช้เวลาเลี้ยงก็ไม่นานแล้วก็ทนทานต่อเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บ นะฮะใช้แรงงานต้นทุนเลี้ยงก็น้อย นะฮะแล้วก็สามารถที่จะปรับตัวเข้ากับสภาพธรรมชาติในชนบทได้ดี นะครับเลี้ยงเป็นอาหารเสริมในครัวเรือนสำหรับบางคนที่เขาเลี้ยงเป็นเนื้อนะฮะ หรือเป็นแหล่งโปรตีนในครัวเรือนและที่สำคัญนั้น แหมผมก็ไม่เคยลิ้มชิมรสแล้วก็ไม่กล้าด้วยนะฮะก็คือกระบอกเนื้อห่านรสชาติดี และตลาดก็ยังต้องการอยู่พอสมควรเลยทีเดียว แต่คนที่ไม่เหมาะที่จะเลี้ยงห่านก็คือคนเมืองครับ คนเมืองที่อยู่ในบ้านเนี่ย ที่ผมว่ามันไม่เหมาะเพราะว่าการที่ห่านมันส่งเสียงดังเนี่ย มันจะกลายเป็นข้อวิวาท นะฮะระหว่างบ้าน มันจะหนวกหูชาวบ้านเขาอันนั้นก็ขออนุญาตว่าจะเลี้ยงไม่ได้ ทีนี้ใครจะเลี้ยงห่านประสบความสำเร็จหรือเปล่าอันนี้คนทำการเกษตรพื้นฐานเบื้องต้น ขยันหรือเปล่า ถ้าเป็นคนไม่ขยันนะจบ อดทนไหม ช่างสังเกตไหม รักสัตว์ไหม นะฮะ ถ้าไม่รักเราก็จบ นะแล้วก็ควรจะมีแหล่งวัตถุดิบอาหารที่หาง่ายอาหารธรรมชาติ นะครับในไร่นาเราก็มีอย่างหอย ผักตบชวา จอกแหน นะเศษพืชผัก อันนี้ช่วยลดต้นทุนการผลิต นะฮะ ได้ดีแต่ถ้าคนจะเลี้ยงเพื่อการขายก็ต้องเตรียมตลาดไว้ล่วงหน้าด้วย นะฮะ พันธุ์ห่านที่นิยมเลี้ยงกันในปัจจุบันนี้นะครับ มันก็จะมีห่านจีนสีเทา ซึ่งมีลักษณะขนเป็นสีเทาตัวใหญ่ นะร้องเสียงดังนะครับนี่อันนี้ก็เป็นพันธุ์ห่านที่นิยม เลี้ยงกันนะครับแล้วก็จะมีสีเทาสีขาวส่วนมากที่เราเลี้ยงนี่ก็จะเป็นห่านจีนนะครับ โรงเรือนก็ ถ้าจะเลี้ยงห่านสัก 4-5 ตัว ก็ควรจะมีโรงเรือนกว้างอย่างน้อย2 คูณ 2 เมตร นะ2 คูณ 2 เมตรต่อห่าน5ตัวนะ แล้วก็การสร้างโรงเรือน ก็ให้สร้างไปตามแนวตะวันออกตะวันตก เพราะว่าแดดมันจะได้ไม่สาดไม่ส่องนะ น้ำต้องไม่ท่วมขังแม้ว่าห่านจะว่ายน้ำได้ก็ตาม นะครับที่สำคัญ เราไปซื้อลูกห่านมาเลี้ยง นะฮะนี่ถ้าไม่รู้จะรู้ซื้อที่ไหนที่นครปฐม นะฮะใกล้องค์พระปฐมเจดีย์นั่นก็มี นะฮะก็มีลูกไก่ลูกห่านลูกเป็ด เอาไว้เลี้ยงกัน ในระยะแรก ก็ ควรจะถ้าเป็นลูกห่านนะกกไว้สัก3 อาทิตย์ นะฮะอย่าลืมที่ให้อาหาร ต้องสะอาดน้ำสะอาดให้กินตลอดเวลา นะครับ แล้วก็ถ้าคอกสัตว์นะที่เราเลี้ยงมันมีกลิ่นเหม็น ถ้าเผื่อว่ามันอยู่ใกล้บ้าน เราก็อาจจะไปเอาเชื้อพด6ของกรมพัฒนาที่ดินมาช่วย นะครับ แล้วก็เสริมด้วยหญ้าสดผักตบชวาสับไม่สับมันก็กินได้นะจอกแหนนี่ของมีประโยชน์ทั้งนั้น บางคนมองพืชเหล่านี้ว่าเป็นขยะ รกในบ้านเอาห่านมาจัดการซะ เศษผักก็สับให้กินแต่ขอให้ปราศจากสารพิษนะ ทีนี้เวลาเลี้ยง ถ้าเราจะเลี้ยงเพื่อจำหน่าย เป็นห่านขุน นะขุนเป็นห่านเนื้อเนี่ย ปกติเราจะใช้พ่อพันธุ์1ตัว ต่อแม่พันธุ์3ตัวครับ คือ1ต่อ3นะฮะ ใน แม่ห่าน1ตัวเนี่ย ใน1ปีนะครับ จะให้ลูกได้ประมาณ18ตัวต่อปีนะ เพราะฉะนั้นพ่อ1แม่3แม่1ก็จะได้ห่านประมาณ18ตัว โอ้ยแล้วห่านนี่เวลามันกกไข่นะโอ้โหมันน่ารัก มันกกไข่ที่มันจะหวงมาก นะแล้วก็ไอตัวพ่อเนี่ย มันก็จะ นั่งเฝ้า ไม่ค่อยไปไหนหรอก นะทีนี้ถ้าบ้านที่เลี้ยง มีพวกอาตัวเฮีย ตัวเงินตัวทองเยอะอันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะฮะ แต่ถ้าเลี้ยงไว้ในคอกและเรามีอาหารเหล่านี้ให้ก็สบายแต่อย่างที่บ้านผมนั้นก็ เลี้ยงห่านแบบ ห่านมีเสรีภาพ แล้วก็มั่นใจว่าอยู่กันได้ทั้งชีวิต โดยไม่คิดจะเอาไปขายไปฆ่าอะไรทางนั้นนะฮะนี่ก็ไปซื้อมาจากสวนคนรู้จักกัน นะฮะบอกเอาก็คัดมาให้หน่อย นะครับ ก็ สำหรับ ห่านพ่อพันธุ์1ตัวแม่พันธุ์3ตัวนะครับ ต้นทุนก็จะมีค่าโรงเรือน ค่าแม่พ่อแม่พันธุ์ ค่าน้ำค่าไฟค่าวัคซีนเวชภัณฑ์ถ้ามีการให้วัคซีน มันก็จะตกประมาณปีหนึ่งเนี้ยลงทุนก็ประมาณสัก 12,000 13,000 นะครับทีนี้ถ้าขายได้ นะทั่วไปห่านอายุ4เดือน ก็จะขายได้และอย่างน้อยตัวหนึ่งเนี่ย200 บาท นะครับก็จะมีผลตอบแทนปีแรกก็ประมาณสัก 14,000 15,000 โดยประมาณนั้นและมูลค่าก็จะเพิ่มขึ้น นะแล้วก็ต้นทุนมันก็จะลดลงเพราะว่าต้นทุนบางอย่างนั้นมันเป็นต้นทุนที่เราลงทุนไปแล้วอย่างเช่นโรงเรือน แต่อย่างบ้านผม ก็เลี้ยงห่านเอาไว้กำจัดวัชพืชแล้วก็เอาไว้ว่ายน้ำในบ่อเวลาว่ายน้ำในบ่อมันสวย เวลาผมไปหว่านอาหารให้กับปลาเนี่ยนะครับห่านก็จะว่ายมาหามีสีเทาตัวผู้อยู่ตัวแล้วก็ตัวเมียสีขาวอีก2ตัวนะครับซึ่งก็ส่วนมากก็จะเป็นพันธุ์ห่านจีนอ้าวใครสงสัยอะไรเพิ่มเติมก็สอบถามมานะครับสำหรับเรื่องการเลี้ยงห่านครับ
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพนาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับเติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร